สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำหอยทอดแป้งกรอบๆกันเลยนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ค่ะ แป้งทอดกรอบนะคะ 80 กรัม แป้งมัน 20 กรัม คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ตามด้วยพริกไทยป่นนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ คนให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ ค่ะ ค่อยๆเติมน้ำเย็นนะคะ คนแป้งให้ละลายก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อได้แป้งแล้วนะคะ ใส่หอยแมลงภู่นะคะ ตัวโตๆเลยนะคะ ตามชอบได้เลย ค่ะ คนให้เข้ากันกับแป้งนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะคะ ทำน้ำจิ้มกันนะคะ ค่ะ ซอสพริก 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำจิ้มไก่ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะ ก่อนที่เราไปทอดใส่ต้นหอมซอย 1 ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ ค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อน นำหอยลงไปทอดเลยนะคะ ค่ะ เกลี่ยๆให้บางๆก่อนนะคะ จะได้แป้งกรอบๆเลย ค่ะ แป้งเซ็ตตัวแล้วตก ใส่ไข่ไก่ไป 1 ฟอง ค่ะ แล้วก็เกลี่ยไข่ให้ทั่วแผ่นเลยนะคะ ค่ะ กลับอีกด้านหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัดชิ้นหอยทอดนะคะ เป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ แป้งจะได้กรอบๆทั่วถึงกันนะคะ ค่ะ แล้วก็พลิกกลับไปกลับมา เพื่อให้แป้งกรอบทั่วถึงกันเลยนะคะ ค่ะ เมื่อแป้งกรอบดีแล้วนะคะ แล้วก็ดันไปอีกซีกหนึ่งนะคะ แล้วก็นำกระเทียมนะคะ สับลงไป 1 ช้อนโต๊ะพร้อมด้วยถั่วงอกนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ ค่ะ ผัดถั่วงอกแค่พอสลดเลยนะคะ แล้วก็นำ หอยทอดนะคะ ผัดให้เข้ากัน ค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้หอยทอดแป้งกรอบๆแล้วนะคะ ค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ ค่ะ วิธีการทำนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะคะ ค่ะ สูตรนี้แป้งกรอบแน่นอนเลยนะคะ ค่ะ ทานกับน้ำจิ้มหอยทอดนะคะ อร่อยมากๆเลย ค่ะ เพื่อนๆไปลองทำกันดูนะคะ วิธีการทำไม่ยากนะคะ โอเคค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ